สวัสดีครับ จากร้าน MacUp นะครับผม วันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอรุ่น iPhone 6 Plus นะครับ ลูกค้าทำตกมานะครับ แล้วก็จอเสียเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เปลี่ยนจอใหม่อย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยครับ จอใหม่นะครับของทางร้านนะครับ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นงานแท้ไปนะครับ เดี๋ยวเราลองเทสจอเบื้องต้นกันเลยครับ โอเคครับก็ test ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ touch screen ได้ปกตินะครับผม โอเคจอสีสวยสดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าอยากติดต่องานซ่อมนะครับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ iPhone ทุกรุ่นนะครับเป็น Macbook ก็ทักเข้ามาสอบถามทาง inbox line หรือว่า ในเพจได้นะครับผมคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับผม